ครับในคลิปที่2นะฮะเราก็จะมาพูดถึงนะครับผมนักเศรษฐศาสตร์นะครับสำนักคลาสสิกนะครับหรือนักเศรษฐศาสตร์นะฮะในยุคแรกๆนะฮะว่ามีใครบ้างและแต่ละคนก็มีแนวคิด ที่แตกต่างอะไรกันอย่างไงนะครับผม แน่นอนนะครับบุคคลนะฮะที่ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลทางด้านแนวพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าเป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์โลกนะฮะก็คืออดัมสมิธนะครับผมอดัมสมิธฮะ ก็คือในช่วงศตวรรษที่ 18นะฮะเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับผมสกอตแลนด์ก็อยู่ทางทิศ เหนือของ อังกฤษนะฮะอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับผมมีส่วนสำคัญในกำหนดแนวคิดพื้นฐานเศรษฐศาสตร์แนวคิดตลาดเสรีนะฮะแนวคิดเรื่องของการแบ่งงานการทำเช่น division of labor ที่ถือว่าเป็นแนวคิดที่สำคัญและก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมฮะที่มีการแบ่งงานการทำและก็เป็นตัวคอสำคัญในการ รันเรื่องของธุรกิจเรื่องของในภาคของอุตสาหกรรมนะฮะรวมถึงพื้นฐานของการทำงานณปัจจุบันนี้นะครับผม จากวลีเด็ดของเขาอาจจะบอกว่าเชื่อในสิทธิ์ของบุคคลที่จะสามารถให้อิทธิพลของตัวเองสร้างเป็นความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของตัวเองได้อย่างเสรีโดยไม่ตกเป็นหุ่นเชิดของสมาคมอาชีพหรือรัฐนะฮะเชื่อในตัวของปัจเจกบุคคลนะครับผม แนวคิดแบบเนี้ยมันถือว่ามันเป็นตัวรันนะฮะตัวเปลี่ยนตัวแปรเป็นคีย์สำคัญนะฮะในการเปลี่ยนแปลงของทัศนคติของแนวคิดของมนุษย์นับตั้งแต่ยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับผมแนวคิดของเขาทำให้เกิดระบบการค้าเสรีขึ้นในยุโรปนะครับผม ผลงานของอดัมสมิธนะฮะที่อาจจะขึ้นชื่อลือชาก็คือ The Wealth of Nation นะฮะความมั่งคั่งของประชาชาตินะฮะมันก็จะว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีเรื่องของการแบ่งงานการทำเรื่องของตลาดเสรีนะฮะรวมถึงแนวคิด invisible hand ก็คือมือที่มองไม่เห็นนะฮะไอ้คำว่ามือที่มองไม่เห็นมันคืออะไรฮะเราลองไปหาข้อมูลกันนะมันถือว่าเป็นการทำความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญของเศรษฐศาสตร์ของการเมืองอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะมันไม่ใช่แค่เป็นในแง่ของ economics นะแต่มันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเรื่องของ การมอง ตัวของมนุษย์เองนะฮะพูดง่ายๆก็คือ วิชาว่าด้วยเรื่องเศรษฐศาสตร์อ่ะก่อนที่เราจะเข้าใจเศรษฐศาสตร์เราต้องเข้าใจ พื้นฐานความเป็นมนุษย์นะฮะเข้าใจความเป็นมนุษย์และความเป็นมนุษย์ก็คือฮะมี self interest อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะฮะมี competition นะครับผม อะไรต่างๆนะฮะก็คือมีความเห็นแก่ตัวนิดนึงแล้วก็มีเรื่องของการแข่งขันนี่แหละฮะนี่คือความเป็นมนุษย์เราก็จะเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะฮะ แนวคิดตลาดเสรีสมัยใหม่ลำดับของแรงงานฮะทฤษฎีว่าด้วยศีลธรรมอันเล่าร้อนเล่าอารมณ์เร้าอารมณ์นะฮะก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะในคลิปของอาจารย์ไม่สามารถ ลงรายละเอียด detail อะไรได้มากนะฮะ อันนี้เป็นหนังสือสำคัญ The Wealth of Nation นะครับผม เป็นหนังสือที่ พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ฮะแนวคิด Mercantilism หรือว่าพาณิชยนิยม ในยุโรปที่มันรุ่งเรืองตั้งแต่ในยุคของเรเนซองส์นะครับผมที่มีการผูกขาดอำนาจทางการค้าต่างๆนะครับผม ที่มันเข้าอยู่ในของกลุ่มของ สมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับผมแนวคิดนี้ก็คือ criticize การผูกขาดทางการค้านะฮะของกลุ่มราชวงศ์นะครับผมเพื่อต้องการให้เกิดระบบตลาดแบบเสรีคนมีส่วนร่วมทางเรื่องของการค้า เนื่องจากทุกคนมี self interest นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในยุคนั้นนะครับผม ความมั่งคั่งคือการแบ่งงานกันทำการแบ่งงานกันทำทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญทำให้เกิด productivity หรือว่าการผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะครับผมเมื่อเราทำอะไรที่มันเชี่ยวชาญนะฮะระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆความเชี่ยวชาญก็ทำให้มันเกิด productivity ที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น division of labor จึงค่อนข้างสำคัญนะฮะการแบ่งงานการทำการแบ่งงาน ตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับผม แต่ในปัจจุบันเนี่ยไอ้ division of labor เนี่ยมันก็ถูกถวนเอามาใช้นะฮะแต่ concept นี้มันอาจจะยังไม่ได้ผลเพราะว่าบุคคลหนึ่งบุคคลอาจจะมีความ specialize ที่หลากหลายนะครับผมมากขึ้นนะมันก็จะเป็นภาพเศรษฐกิจที่มันก้าวกระโดดไปจากในยุคศตวรรษที่ 18 นะฮะที่มันอาจจะยังอยู่ในลักษณะของสายพานเรื่องของรูปแบบของอุตสาหกรรมนะฮะแต่ปัจจุบันก็เป็น multifunction นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะไอแนวคิดเหล่านี้ฮะเนี่ยก็จะส่งผลเอฟเฟกต์ใน3ส่วนที่อาจารย์บอกนะครับผม สิ่งที่สำคัญก็คือนะฮะเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะฮะ ประมาณนี้นะฮะการแบ่งงานการทำระหว่างประเทศซึ่งอาจจะทำให้ประเทศคู่ค้าได้รับประโยชน์นะครับความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันนะฮะในเรื่องของการผลิตสินค้าในเรื่องของเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนะฮะถ้าแต่ละประเทศผลิตสินค้าเหมือนเหมือนกัน มันก็ย่อมไม่ค่อยเกิดการค้าระหว่างประเทศไม่ค่อยเกิดการนำเข้าส่งออกเกิดขึ้น นะครับผม เมื่อความหลากหลายมันก็เกิดความต้องการเกิด demand ที่มีอย่างไม่สิ้นสุดซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำคัญของเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะครับผม ไป นอกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทฤษฎีภาษีควรเก็บภาษีมาจากค่าเช่ามากกว่าค่าแรงหรือค่าจ้าง เนี่ยแหละฮะ แสดงให้เห็นถึงอะไรฮะอดัมสมิธมักจะ concern ในเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำนะฮะหรือว่าการกดขี่ labor ชนชั้นแรงงานนั่นแหละฮะ ควรเก็บภาษีจากค่าเช่ามากกว่าค่าแรงนะฮะ ทฤษฎีมูลค่าจำนวนแรงงานที่ใช้ในการผลิตเป็นตัวกำหนดมูลค่าของสินค้านะฮะก็คือให้ความสำคัญ priority กับแรงงานนะฮะยิ่งใช้แรงงานเยอะ มูลค่าสินค้าก็ต้องยิ่งสูงขึ้นนะครับผม ทฤษฎีค่าจ้างค่าจ้างแปรผันตามปริมาณคุณภาพของสินค้า ฮะทฤษฎีกำไรกำไรเกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีและการผลิตใช่ถูกต้องทฤษฎีค่าเช่าถูกกำหนดโดยราคาและผลผลิตในที่ดิน นะครับผมเนี่ยแหละฮะก็ถือว่ามันเป็นการวางปูพื้นฐานแนวคิดทางด้านเศรษฐศาสตร์ การบริหารจัดการเพราะเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่แค่มองในแง่ของเศรษฐกิจแต่มันก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของการเมืองนะฮะในเรื่องของสังคมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะครับผม นะฮะ คนที่สองฮะเดวิดริคาโดนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกันเนาะนะฮะ ทฤษฎีมูลค่านะฮะก็เป็นทฤษฎีที่สำคัญของเดวิดริคาโดนะครับผม โดยประมาณนี้นะฮะแต่งหนังสือเศรษฐศาสตร์การเมืองการจัดสรรรายได้ระหว่างชนชั้นต่างๆนะทฤษฎีค่าเช่าค่าแรงนะมันก็จะวนเวียนในลักษณะแบบนี้ฮะค่าเช่าค่าแรงทฤษฎีกำไรนะฮะ ที่เราไม่ได้ concern แค่ในแง่ของผู้ที่เป็น ผู้ประกอบการนะฮะแต่ยัง concern ในเรื่องของกลุ่มคนที่เป็นแรงงานมันควรมีสวัสดิภาพแรงงานนะ ควรให้ความสำคัญกับแรงงานนะครับผม ไม่เพียงแต่ในเรื่องของธุรกิจนะฮะและสุดท้ายก็คือทฤษฎี comparative advantage หรือว่าความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะฮะมันก็จะเป็น ถือว่าเป็นจุดสำคัญทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นนะครับผม อย่างที่อาจารย์บอกการค้าระหว่างประเทศเกิดจาก เขาเรียกไงฮะผลิตสินค้าที่ไม่เหมือนกันนะฮะต้นทุนต่างกันมันก็เลยต้องเกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นมานะครับผมนั่นแหละฮะ อันนี้เป็นทฤษฎีมูลค่าแรงงานเนาะเราไปอ่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับผมนะฮะทุกสิ่งไม่สามารถสร้างมูลค่าได้ด้วยตัวของมันเองหากปราศจากการลงแรงของมนุษย์นะฮะมูลค่าทางเศรษฐกิจของสินค้าและบริการนั้นไม่ได้ถูกกำหนด ตามความพอใจของผู้ขายแต่สามารถวัดได้ในการขั้นตอนการผลิตวัดจากจำนวนชั่วโมงของการทำงานและกรรมกรในระดับที่จำเป็นนะฮะ นี่แหละฮะ ทฤษฎี comparative advantage นะฮะ การได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบนะฮะก็มีความสำคัญนะครับผมเราจะผลิตสินค้าที่ตัวเองมีความถนัดนะครับผม มีความถนัดมากสุดอย่างเช่นถ้าสมมุติประเทศไทยใช่ปะเราจะสังเกตว่าสินค้าประเภทใดที่เราถนัดก็จะเป็นสินค้าประเภทที่เราเน้นในการส่งออกหรือว่าต่างประเทศมักจะนำเข้าสินค้าเหล่านั้นจากประเทศเรานะฮะอย่างเช่นประเทศไทยก็อาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องของสินค้าทางด้านการเกษตรนะฮะ บางอย่างนะฮะข้าวยางพารานะฮะหรือไม่กระทั่งบอกว่าอาหารแช่แข็งต่างๆนะครับผมอาจจะมีความเชี่ยวชาญ นะฮะต่างชาติก็เลยนำเข้าเราเยอะนะฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าอย่างในยุคปัจจุบันมันก็จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมที่เริ่มเข้ามาผลิตในประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นนะโรงงานอะไรต่างๆนะฮะ ก็อาจจะมีการนำเข้าสินค้าเหล่านั้นจากประเทศไทยด้วยนะฮะ ถ้าเป็นในแง่ของมูลค่าก็จะมีมูลค่าที่สูงกว่าสินค้าทางด้านการเกษตรนะครับผม อะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศนะครับผม สมมุติเราผลิตสินค้าได้เยอะประเภทนี้ใช่ป่ะฮะมี high productivity นะครับผมที่ค่อนข้างสูงมี factor endowment ที่สูงขึ้นต่างชาติก็จะนำเข้าสินค้าเหล่านั้นจากเราเพราะว่าถ้าเขาผลิตในประเทศเขาต้นทุนอาจจะสูงกว่าในประเทศเราเขาก็เลยต้องนำเข้าสิครับผมจะผลิตทำไมก็เลยจำเป็นต้องนำเข้าสินค้าประเภทนั้นเพราะว่าต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเช่น ใช่ปะสมมุติประเทศไทยเรานำเข้าสินค้าจากยุโรปจากจีนเรานำเข้าเหล็กเส้นจากจีนนะฮะปุ๊บเพราะว่าต้นทุนการผลิตในประเทศไทยอาจจะแพงกว่าในจีนนะฮะ นี่แหละเราก็เลยต้องนำเข้าสินค้าเหล่านั้นจากจีนเพราะว่าต้นทุนราคาถูกกว่านะครับผมนี่แหละทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศขึ้น นะครับผม นี่แหละฮะเป็นภาพเนาะ comparative advantage นะครับผมเป็นทฤษฎีคร่าวๆเนาะราคาข้าวไทยแต่ราคาข้าวเวียดนามถูกกว่าบางครั้งเราก็นำเข้าข้าวจากเวียดนามนำเข้าข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชาฮะมาขายในประเทศหรือในขณะเดียวกันเราก็ export ข้าวจากการนำข้าวอีกทีหนึ่ง <laughs> เข้าใจใช่ปะนะฮะ ในนามของ Product of Thailand นะฮะนำเข้าสินค้าจากเวียดนามเพื่อส่งออกเพราะว่าสินค้าไทยก็อาจจะถือว่าเป็นสินค้า high quality นะฮะ ในตลาดโลกนะครับผมอาจจะทำราคาที่สูงกว่าถ้าเราเป็น Product of Thailand มากกว่า Product of เวียดนามประมาณนี้แต่ต้นทุนของเวียดนามต่ำกว่านะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าจะต้องนำเข้าเพื่อ แก้ไขปัญหาความขาดแคลนเสมอไปแต่อาจจะนำเข้าเพื่อส่งออกเพื่อทำกำไร นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะเรานำเข้าเครื่องจักรจากจีนจากเยอรมันนะฮะเพราะว่าเราผลิตในบ้านเราแพงกว่า อะไรประมาณนี้เขายุโรปนำเข้าสินค้าบางอย่างทางการเกษตรของประเทศไทยเพราะว่าเขา ผลิตไม่ได้นะครับผม นี่แหละฮะ ความสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นนะฮะผลของแนวคิดตลาดเสรีนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดแนวคิดระบบเศรษฐกิจตลาดเสรีขึ้นในยุโรปขึ้นนะฮะกลไกตลาดกลไกราคาเริ่มมีบทบาทในแง่ของอุตสาหกรรมขึ้นนะฮะเมื่อ เศรษฐกิจมันขยายตัวอย่างมากๆในยุคของปฏิวัติอุตสาหกรรมปุ๊บแน่นอนฮะ ปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิดขึ้น การให้ความสำคัญลดบทบาท ลดคุณค่าความเป็นมนุษย์มันเนาะมัน เพิ่มมากขึ้นก็คือความคุณค่าความเป็นมนุษย์มันต่ำลงนะฮะมันก็เลยเกิดแนวคิดต่างๆเช่นของมาร์กซ์นะฮะคาร์ลมาร์กซ์นะฮะแนวคิดในการวิพากษ์วิจารณ์ต่อระบอบทุนนิยมนะครับผมการให้ความสำคัญต่อสวัสดิภาพแรงงานวิพากษ์ชนชั้นนายทุนไม่ต่างจากนักเศรษฐศาสตร์ยุคคลาสสิกเลยนะฮะที่อาจารย์ได้พูดถึงของอดัมสมิธแล้วก็เดวิดริคาโดเมื่อกี้ที่บอกว่ามักจะให้ความสำคัญในเรื่องของ สวัสดิภาพของแรงงานของกรรมกรต่างๆนะครับผม ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็น ภาพของทุนนิยมนะฮะผม พีระมิดเรื่องของทุนนิยมระบอบทุนนิยมนะฮะที่ ชนชั้นล่างแบกรับภาระ นะฮะ ต่างๆเนาะ อาจจะเป็นภาพที่อาจจะถูกใช้ในการพรอพากันดาในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นปฏิวัติฝรั่งเศส อะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะก็จะเป็นภาพเนาะ นะฮะ we feed all นะฮะ ก็คือ we work for all ด้านล่างสุดนะครับผม เราทำงานเพื่อคุณนะฮะทำงานเพื่อแบกรับแล้วก็จ่ายภาษีต่างๆนะครับผมให้แก่ชนชั้นที่เป็นนักธุรกิจนะฮะกระดุมพีต่างๆปึ๊บปึ๊บ นะข้างบนก็ we ate for you ฉัน กินสำหรับคุณนะฉันใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายwe eat for you นะฮะข้างบนปึ๊บ upper ไปก็จะเป็น ทหารเนี่ย we shoot at you oh my god นะฮะ we shoot at you นะยิงแม่งถ้าคุณมาstrike อะไรต่างๆนะข้างบน we low you we fool you นะฮะข้างบน we low you นะครับผมแล้วข้างบนก็คือ เงินนะครับผมมีอำนาจสูงสุดนะฮะก็คือเป็นการเปรียบเทียบเสียดสีสังคมนะฮะ ที่เป็นลักษณะของสังคมทุนนิยมนะฮะที่มันกัดกร่อนและมันแบบว่า กดขี่คนมาจนถึงในปัจจุบันก็ยังเป็นนะฮะมันก็จะเป็นทุนนิยมในระบอบที่ผูกขาดฮะโลกมันเริ่มกลับมาสู่ ในลักษณะเดิมนะฮะผมมันก็ เป็นเรื่องของอำนาจด้วยเช่นกันนะครับผมนั่นแหละฮะ โอเคนะอันนี้ก็เป็นภาพนะที่อาจจะยังคง คลาสสิกป่ะแต่บริบทมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับผม โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของมาร์กซ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม โอเคก็จะหมดเท่านี้ฮะในเรื่องของแนวคิดตลาดเสรีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ